สวัสดีครับ วันนี้ผมอยากจะคุยกับพวกเราเกี่ยวกับเรื่องเทคนิคการคิดแบบวิเคราะห์ และเทคนิคการคิดแบบสังเคราะห์นะครับ พวกเราหลายคนเนี่ยคงเคยได้ยินคำว่าการคิดแบบวิเคราะห์มาแล้ว และก็คงจะเคยได้ยินคำว่าการคิดแบบสังเคราะห์มาแล้ว หลายคนตั้งข้อสงสัยว่าการคิดสองแบบนี้มันเหมือนกัน หรือว่ามันต่างกันอย่างไรนะครับ สมัยที่เราเรียนเป็นนักเรียนเป็นนักศึกษาอยู่ในสถาบันการศึกษาเนี่ย คุณครูของเราหรืออาจารย์ของเราก็คงจะให้เราฝึกการคิดวิเคราะห์มาบ้างแล้ว หรืออาจจะเคยฝึกการคิดสังเคราะห์มาด้วย แต่เราไม่รู้ว่าการคิดแบบนั้นคือการคิดสังเคราะห์ เวลาเข้าสู่ชีวิตการทำงานเนี่ย นะครับ หัวหน้าเราหรือผู้บริหารที่เราได้ทำงานกับท่านเนี่ย ท่านอาจจะบอกว่าเอ๊ะลองไปช่วยคิดวิเคราะห์ปัญหานี้ให้หน่อยซิว่ามันเกิดจากอะไรทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ เช่นยกตัวอย่างนะครับ พนักงานในบริษัทของเราหรือในโรงงานของเราเนี่ยไม่ชอบสวมใส่อุปกรณ์ safety ไม่ชอบใส่หมวก safety ไม่ชอบใส่รองเท้า safety ไม่ชอบใส่เข็มขัด safety นะครับมักจะหลีกเลี่ยงอย่างเงี้ยอยู่เป็นประจำแล้วก็เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง เพราะพนักงานละเลยหรือว่าไม่ค่อยสวมใส่อุปกรณ์ safety ผู้บริหารอาจจะบอกอ้าวคุณลองไป ดูซิว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้น เอ๊ะแล้วเราจะแก้ปัญหายังไง อย่างนี้เราก็ต้องใช้การคิดแบบวิเคราะห์ละ นะครับหรือต้องใช้การคิดแบบสังเคราะห์ร่วมด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจการคิดสองแบบนี้ว่ามันคืออะไรแล้วมันมีลักษณะแตกต่างกันอย่างไรนะครับ เรามาดูแบบแรกก่อนคือการคิดแบบวิเคราะห์นะครับการคิดแบบวิเคราะห์หรือ analysis นะครับว่ามันคืออะไร ผมจะยกตัวอย่างง่ายๆให้เราเข้าใจการคิดแบบวิเคราะห์ง่ายๆก็คือดูที่ร่างกายคนเราเนี่ย ร่างกายคนเนี่ยมันมีหลายระบบจริงไหมครับ เช่นนะครับระบบทางเดินอาหาร ระบบกล้ามเนื้อ ระบบหลอดเลือดระบบประสาท ระบบกระดูก ทั้งหมดเนี่ยมีหลายระบบอยู่ในร่างกายของเรา สมมุติว่าเราเรียนแพทย์นะฮะเราเป็นนักศึกษาแพทย์ ถ้าเราอยากจะเป็นแพทย์เฉพาะทางเฉพาะด้านเนี่ย เราก็ต้องเลือกศึกษาบางระบบ เป็นพิเศษให้ละเอียดเช่นถ้าเราอยากจะเป็นหมอทางโรคกระเพาะอาหารเราก็ต้องศึกษาเรื่องระบบทางเดินอาหาร ถ้าเราอยากจะเป็นหมอทางด้านหัวใจเราก็ต้องศึกษาเรื่องหัวใจระบบหลอดเลือดถ้าเราอยากจะเป็นหมอทางกระดูกออร์โธปิดิกเราก็ต้องศึกษาเรื่องกระดูกให้ละเอียด คือในร่างกายคนเราเนี่ยถ้าเราแยกบางระบบออกมาศึกษาโดยละเอียดเพียงระบบเดียวอ่ะ เช่นศึกษาระบบกระดูกเพียงระบบเดียวระบบประสาทเพียงระบบเดียวหรือระบบกล้ามเนื้อเพียงระบบเดียวหรือระบบผิวหนังเพียงระบบเดียวเนี่ย ศึกษาให้ละเอียดว่ามันมีองค์ประกอบอะไรบ้างมันทำงานยังไง นะครับ เราเรียกการศึกษาในลักษณะแบบนี้ว่าการวิเคราะห์ การวิเคราะห์ก็คือดึงบางส่วน ของที่เป็นส่วนใหญ่นะฮะดึงออกมาบางส่วนแล้วมาศึกษาเฉพาะส่วนนั้นให้ละเอียดว่ามันทำงานยังไงมันมีองค์ประกอบอะไรบ้างมันทำงานเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันยังไงกับระบบอื่นๆนะฮะ การที่เราแยกบางส่วนออกมาจากส่วนใหญ่ของมันแล้วมาศึกษาให้ละเอียดนั้นเราเรียกว่าการคิดวิเคราะห์ครับ การคิดวิเคราะห์ คราวนี้เรามาดูการคิดสังเคราะห์บ้าง การคิดสังเคราะห์เนี่ย synthesizing เนี่ยมันคืออะไรนะครับการคิดสังเคราะห์เนี่ยแตกต่างจากการคิดวิเคราะห์นะครับ ผมจะยกตัวอย่างให้เราเข้าใจการคิดสังเคราะห์นะครับสมมติว่ามีรถยนต์อยู่คันหนึ่งเราเรียนทางด้านช่างยนต์ เราอยากจะเป็นช่างซ่อมรถยนต์เราจะต้องรู้ระบบรถยนต์ทั้งหมดนะครับ สมมุติว่าเราถอดส่วนประกอบของรถยนต์ออกมาเนี่ย ว่ารถยนต์เนี่ยมันมีส่วนประกอบอะไรบ้างมีเครื่องยนต์มีคลัตช์มีเกียร์มีเบรกนะครับมีตัวถังมีระบบน้ำมัน นะครับ เราศึกษามันทั้งหมดทีละอัน นะครับทีละเรื่องทีละระบบเนี่ยนะฮะ ระบบไฟฟ้าในรถยนต์เราก็ศึกษาระบบน้ำมันระบบเบรกระบบคลัตช์ระบบเกียร์นะครับเราศึกษาหมดทุกระบบเลย และเราก็คิดว่าเราจะทำยังไงที่จะให้มันใช้น้ำมันน้อยลงประหยัดพลังงาน นะจะทำยังไงที่จะให้ เรามันกินน้ำมันน้อยลงเราจะต้องดัดแปลงหรือมีอุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมเข้าไปเพื่อให้มันเผาผลาญน้ำมันได้น้อยลงมันประหยัดขึ้น การที่เราแยกส่วนของมันออกมาทีละส่วนองค์ประกอบทั้งหมดและเราประกอบมันเข้าไปใหม่และคิดวิธีใหม่ๆเพื่อให้มันทำงานได้ดีกว่าเดิมนะครับเช่นประหยัดน้ำมันมากขึ้นมีระบบเบรกที่ปลอดภัยขึ้นเบรกได้เร็วขึ้นอย่างนี้นะครับ เรา เรียกวิธีการนี้ว่าการสังเคราะห์ เพราะฉะนั้นการสังเคราะห์เนี่ยมันจึงเป็นกระบวนการที่นำแต่ละระบบเนี่ยมา ดูความสัมพันธ์ของมันและคิดวิธีใหม่ๆให้มันเกิดวิธีใหม่ๆในการทำงานให้มันดีกว่าเดิม เพราะฉะนั้นถ้าเขาพูดถึงการสังเคราะห์นี่ก็หมายความว่ากำลังคิดวิธีใหม่ๆที่ดีกว่าเดิมแต่จะต้องวิเคราะห์ก่อน ต้องวิเคราะห์ทีละระบบเหมือนกับเราถอดชิ้นส่วนของรถยนต์น่ะมาดูว่ามันทำงานยังไงในแต่ละเรื่องละเรื่อง แล้วเวลาเราประกอบเข้าไปเราก็ต้องดูว่ามันทำงานสัมพันธ์กันยังไงในแต่ละระบบอ่ะแล้วเราก็คิดว่าเราจะทำยังไงให้ระบบการทำงานของมันเนี่ยมันดีกว่าเดิมเช่นถ้าจะประหยัดน้ำมันก็ต้องติดอุปกรณ์บางตัวเข้าไป นะถ้าจะระบบเบรกดีขึ้นก็ต้องดัดแปลงรูปร่างของเบรกหรือต้องเพิ่มอุปกรณ์ตัวนี้เข้าไปในระบบเบรกมันจะเบรกได้ดีกว่าเดิม เราจะได้สิ่งใหม่ๆจากการที่เรานำไปประกอบรวมกันอันนี้เราเรียกว่าการคิดแบบสังเคราะห์นะครับ ทั้งการคิดแบบวิเคราะห์และการคิดแบบสังเคราะห์เนี่ยมันเป็นประโยชน์ สำหรับเรามากในการทำงานนะเราก็ต้องฝึกการคิดแบบวิเคราะห์แล้วก็ฝึกการคิดแบบสังเคราะห์คราวนี้การคิดแบบวิเคราะห์เนี่ยเราก็ต้องเริ่มจากการสังเกตก่อน สังเกตสิ่งที่อยู่รอบตัวเราการเปลี่ยนแปลงการทำงานของมันมีการจดบันทึกไว้นะครับว่ามันทำงานยังไงมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างต้องรู้จักสังเกตนะครับการทำงานของสิ่งต่างๆรอบตัว นะครับ ถ้ามันเปลี่ยนแปลงไปเราก็รู้ว่ามันเปลี่ยนแปลงไปยังไงนะครับ ส่วนการคิดแบบสังเคราะห์นั้นก็คือคิดแบบ ที่มันมีความสัมพันธ์การทำงานที่เชื่อมโยงสัมพันธ์กัน ของสิ่งนั้นๆว่ามันสัมพันธ์กันอย่างไรและจะทำยังไงให้ระบบการทำงานมันเนี่ยดีกว่าเดิมคิดวิธีใหม่ๆให้เกิดขึ้นปรับปรุงพัฒนาให้มันดีขึ้นกว่าเดิมตามที่เราต้องการ ผมหวังว่าที่ผมได้อธิบายสั้นๆเรื่องการคิดวิเคราะห์กับการคิดสังเคราะห์เนี่ยคงจะทำให้พวกเราเข้าใจความแตกต่างระหว่างการคิดสองแบบนี้เป็นอย่างดีนะครับขอให้ท่านประสบความสำเร็จในการนำหลักการนี้ไปใช้ในการคิดวิเคราะห์และการคิดสังเคราะห์ในการทำงานครับขอขอบคุณครับสวัสดีครับ